เมนูวันนี้เป็นเมนูพื้นบ้านง่ายๆ หลายคนก็คงจะเคยกินกันแล้วนะครับ แล้วก็เวลาที่จะทำก็ใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่าง แต่ว่าอาจจะมีเทคนิคบ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเมนูในวันนี้ก็คือผักกาดดองผัดไข่นั่นเอง วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีการทำกันนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็ได้แก่ ผักกาดดองหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะครับ ผมใช้สัก2หัว ไข่ไก่3ฟอง กระเทียมสับ1หัว น้ำตาล แล้วก็เกลือครับ ต่อไปก็มาขั้นตอนการทำ เริ่มแรกเราจะตัดขั้วของผักกาดดองออกก่อนนะครับ เราจะเอาแค่ก้านกับใบ จากนั้นก็เอาไปล้างน้ำเพื่อเอาความเค็มออก หรือว่าแช่ล้างแบบนี้ก็ได้นะครับ โดยเราจะล้างทั้งที่มันยังเป็นก้านแบบนี้เลย อย่าเพิ่งไปหั่นแล้วก็เอามาล้าง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวความเปรี้ยวที่อยู่ในผักมันจะหายไปนะครับ เราจะล้างสัก2น้ำ พอล้างเสร็จคราวนี้ก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ถ้ามีน้ำเยอะก็ให้บีบออกได้ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปตอกไข่ทั้ง3ฟองลงไปในถ้วย แล้วก็ตีให้เข้ากัน ตีแค่พอเข้ากันนะครับ ไม่ต้องตีให้ฟู จากนั้นเราก็จะมาตั้งกระทะเปล่าให้พอร้อน แล้วก็ผักกาดดองที่หั่นไว้ใส่ลงไป เราจะผัดคั่วผักไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ผักมันแห้ง เพราะว่าถ้าผักไม่แห้งเวลาที่เราเอาไปผัดกับไข่มันจะเละ เวลากินก็จะไม่อร่อย ทีนี้พอแห้งก็ให้เราตักออกมาพักไว้ ต่อไปใส่น้ำมันในกระทะพอประมาณ พอน้ำมันร้อน ก็เอากระเทียมสับลงไปเจียว พอกระเทียมเหลืองและหอม คราวนี้เราก็จะเทไข่ใส่ลงไปผัด ใช้ตะหลิวลวน คั่วพอให้ไข่สุกเล็กน้อย พอไข่ของเราเริ่มจับตัวเป็นลิ่มๆแล้ว คราวนี้ก็ใส่ผักกาดดองลงไปผัดเลยครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายสักครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดต่อ สังเกตดูว่าไข่ของเรามันจะไม่แฉะนะครับ จะยังคงจับตัวกันเป็นก้อนๆ ให้เราลองชิมรสดูสักครั้งหนึ่งก่อน โดยเวลาชิมก็ให้ชิมทั้งผักแล้วก็ไข่พร้อมกันนะครับ เราจะได้รู้รสชาติที่แท้จริง ถ้าจืดเค็มไปเราก็สามารถปรุงเกลือเพิ่มได้เล็กน้อย ผมปรุงแค่ครึ่งช้อนชานะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูผักกาดดองผัดไข่ของเรา ทำได้ไม่ยากแล้วก็อร่อย รสชาติไม่เปรี้ยวหรือเค็มเกินไปนะครับ กินกับข้าวสวยหรือว่าข้าวต้มก็แล้วแต่สะดวกเลย ลองไปทำกันดูนะครับ